ครับเรียนถามคุณหมอนะครับ คือระยะนี้อ่านพวกนิตยสารหนังสือพิมพ์ต่างๆเนี่ยมีเทคนิคอันหนึ่งที่เขาเรียกว่าสเต็มเซลล์ ก็เลยไม่ทราบว่าอนาคตเนี่ยนะ ไอเทคนิคสเต็มเซลล์นี้จะสามารถ รักษาโรคเบาหวานให้หายขาดหรือไม่นะครับ
ต้องบอกว่าเรื่องของสเต็มเซลล์เนี่ยที่เขาพยายามจะเลี้ยงเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยค่ะให้พัฒนาตัวเองมาเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่เหมือนกับ บีตาเซลล์ที่หลั่งอินซูลินในร่างกายนะคะอันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นโอกาสดีของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่1ชนิดแรกซึ่งไม่ใช่ชนิดที่วันนี้เราคุยกันนะคะเพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่1เนี่ยเกิดเนื่องจากว่าเซลล์ตัวนี้ถูกทำลาย เพราะฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่1ถึงต้องรักษาด้วยการฉีดเพราะว่ามันไม่หลั่งอีกแล้วนะคะก็ต้องเอาฉีดอินซูลินเข้าไปเพราะฉะนั้นสเต็มเซลล์จะกลายเป็นเซลล์ถ้าสมมติทำได้สำเร็จนะคะมันก็จะทดแทนบีตาเซลล์ที่มันสูญเสียไปนะคะแต่ผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2นี่จะไม่ใช่กรณีนี้นะคะเพราะว่าผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่2เนี่ย บีตาเซลล์เนี่ยยังมีเพียงพอในช่วงที่ยังไม่เป็นเบาหวานนะคะแต่คุณใช้มันมากเหลือเกินไม่มีบรรยะบรรยังนะคะจนกระทั่งการทำงานของมันเสื่อมสภาพไปนะคะ จะยกตัวอย่างให้ท่านเห็นง่ายๆว่า ไตที่เสื่อมไปจากโรคเบาหวานใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เขามีผ่าตัดเปลี่ยนไตใช่ไหมคะถ้าท่านไตเสื่อมจากเบาหวานเนี่ย ท่านจะอยู่คิวสุดท้ายค่ะ เพราะเขาจะไม่เปลี่ยนให้ท่านยกเว้นว่าเหลือเฟือแล้ว เพราะเปลี่ยนไปเดี๋ยวไตก็เสื่อมอีกถ้าคุณยังไม่ดูแลเบาหวาน นะคะเพราะอาการไตที่เสื่อมเกิดจากท่านไม่ดูแลเบาหวานเป็นโรคที่ท่านทำเองนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของสเต็มเซลล์เนี่ยหมอคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเบาหวานชนิดแรกแต่สำหรับชนิดที่2เนี่ยการใช้สเต็มเซลล์เนี่ย เฉพาะบางรายเช่นถ้าท่านเป็นเบาหวานชนิดที่2แล้วท่านผอมไม่อ้วนอีกแล้ว กำจัดพุงกำจัดอะไรไปหมดแล้วนะกลายเป็นเบาหวานผอมแล้วและยังคุมไม่อยู่แบบนี้บอกแล้วล่ะค่ะว่าบีตาเซลล์ท่านแทบไม่เหลือแล้วกรณีนี้สเต็มเซลล์ช่วยแน่นะแต่ถ้าตราบใดท่านยังอ้วนลงพุงอยู่ไม่ต้องเอามาใช้ค่ะเอาเข้าไปมันก็เสื่อมหมดนะคะเพราะว่าไอ้ภาวะน้ำตาลสูงก็ทำให้ไอ้ตัวบีตาเซลล์เสื่อมไปเสื่อมไปก็เหมือนกับ ปลูกถ่ายไตละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังของเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยเหมาะสำหรับเบาหวานชนิดที่1เหมาะสำหรับท่านที่กำจัดพุงและความอ้วนออกไปแล้ว นะคะถ้าท่านตราบใดที่ท่านเป็นเบาหวานและยังอ้วนอยู่โอ้ยทำไมพูดง่ายๆนะนี่จะพูดกับคนไข้เสมอบอกว่าคุณ ไฟคุณน่ะลุกอยู่ในห้องนะคะ คุณไม่เคยยอมเข้าไปดับไฟในห้อง เอาน้ำมาฉีดอยู่นอกห้องควันเนี่ยตลอดเวลา ก็คือบอกให้หมอให้ยาให้ยารักษาเบาหวาน แต่ไม่ยอมลดน้ำหนัก ไม่ยอมคุมอาหาร แล้วสาเหตุของเบาหวานที่คุณเป็นก็เกิดจากคุณกินเยอะ คุณอ้วนเนี่ย มันจะหายได้ยังไงล่ะคะ พระพุทธเจ้าบอกว่าปัญหาทุกปัญหามีสาเหตุใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปัญหาถ้าทราบสาเหตุน่ะแก้ได้ แล้วทำไมท่านไม่ยอมแก้ล่ะคะ ฮะ ท่านน้ำหนักเกินน่ะ ท่านกินเกินน่ะ ท่านไม่ออกกำลังกายอ่ะ ทำไมไม่แก้ตรงนี้คะ หมอบอกว่าเป็นเบาหวานที่อ้วนนะ รักษาได้ง่ายนิดเดียว ลดน้ำหนัก คุมอาหารออกกำลังกาย ถ้าคุณเป็นใหม่ๆนะ เบาหวานบินหนีไปเลย
อืม
โอ้ ไม่ดีเหรอคะ มาให้บังคับให้หมอเพิ่มยา หมอก็เพิ่มได้อะค่ะ นะ แต่เบาหวานคุณไม่หายค่ะ แค่คุมน้ำตาล เอากินยาไปสักพักไม่ได้ผล หมอก็ต้องเปลี่ยนเป็นยาฉีดทีนี้ละยุ่งละ
ค่ะ
พอเริ่มฉีดยาละยุ่งละ เพราะว่าเคยฉีดน้อยๆ ไม่ได้ผล ต้องเพิ่มยา เพิ่มยา แล้วเป็นไงคะ พอเพิ่มยาคุณก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆ อ้วนขึ้นเรื่อยๆ นี่มันอะไรกันเนี่ย หมอกับคนไข้จับมือกัน ช่วยกันทำให้คุณแย่ลงแย่ลงอย่างนั้นหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คุณไปบังคับหมอ หมอทนไม่ได้ค่ะ เห็นน้ำตาลในเลือดคุณสูง หมอต้องหาวิธีการใดก็ได้ ที่จะลดน้ำตาลในเลือดคุณ แต่อันนั้นไม่ได้แก้อย่างที่พระพุทธเจ้าบอก ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ ไปแก้ที่ปลายเหตุ มันไปฉีดน้ำอยู่นอกห้องเนี่ย ไฟมันอยู่ในห้อง เข้ามาดับสิคะ ก็คือลดน้ำหนักออกกำลังกายนะคะ แล้วลดแบบที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ไม่มีสายน้ำนี้ไม่ไหลกลับ เมื่อลดแล้วลดเลย ค่อยๆลดนะคะ
ค่ะ
เราไม่ได้คุณลดหวบหาบกว่าคุณจะอ้วนในขนาดนี้ก็เป็นเวลา10ปี เพราะฉะนั้นเราให้คุณค่อยๆลดเดือนละกิโลเดียวก็พอค่ะ เนาะ แล้วก็อาจจะใช้เวลา 2-3 ปีไม่ว่ากันนะคะ ขอให้ทำ แล้วอย่าลืมนะคะ เพียงแค่ท่านลดน้ำหนักเนี่ย ท่านจะรู้ทันทีเลย ลดยาได้ ไม่ใช่แค่ยาเบาหวานนะ ลดยาความดันได้ด้วย ลดไขมันได้ด้วย ดีไปหมดเลยค่ะ และถ้าท่านที่เพิ่งเริ่มเป็นใหม่ๆนะคะ พอลดน้ำหนักเท่านั้นน่ะ ทุกอย่างบินหายไปหมดเลย โอ้โหสุดยอดนะคะ
อืม
แล้วจะมัวพึ่งยาอยู่ทำไม ทั้งอาหารเสริมทั้งยา เปลืองสตางค์ แล้วก็ไม่หายค่ะ กินกันตลอดชีวิต จริงไหมคะ
โอ้